เอาละสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักมากๆที่น่ารักมากมายนะครับ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็มี killer ไปแล้ว วันนี้นะครับเรามาอยู่กับหนุ่มญี่ปุ่นที่ชื่อว่าโยอิจิอาซาคาวะกันนะครับ หรือว่าผู้เล่นหรือว่าไม่ใช่ผู้เล่น <laughs> หรือว่าผู้รอดชีวิตคนใหม่นั่นเองครับไปเรามาดูกันว่าเขาจะมี perk อะไรกันบ้าง โอเคครับ เรามาอยู่กันใน perk ที่ 1 กันเลยนะครับ perk ที่1นะครับมีชื่อว่าคำแนะนำของบุพการีหรือว่าคำแนะนำของแม่นั่นเองครับ ผมจะอ่านตามที่มันเขียนมาไว้ทั้งหมดนะครับ เขาบอกว่าคุณสืบทอดความสามารถในการได้ยินของ คนตายมาจากพ่อของคุณ นะครับ และตอนนี้คนตายก็กำลังเตือนให้คุณรู้ถึงอันตราย หลังจาก stun ฆาตกรด้วยวิธีใดก็ตาม รอยไออะไรเนี่ยรอบขีดข่วนกองเลือดและเสียงร้อง ด้วยความเจ็บปวดของคุณจะถูกซ่อนไว้นานถึง 9 วินาทีนั่นเองครับ หรือว่าถ้าหากว่าคุณเจ็บอยู่หรือรอยขีดข่วนบนกำแพงนะครับ หรืออะไรก็ตามหรือรอยตีนอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณ stun ฆาตกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ไฟฉาย stun หรือว่าจะเข้ามา stun รอยขีดข่วนจะหายไปเป็นเวลา 9 วิ ซึ่งตัวนี้เกรียนมากๆนะครับ และมาต่ออันที่ 2 ครับ เขาบอกว่าพรทฤษฎีมืดนั่นเองครับ อันนี้ผมก็จะอ่านตามอันนี้เหมือนเดิม เขาบอกว่าความหมกมุ่นกับการศึกษาเรื่องเหนือธรรมชาติทำให้คุณมีความรู้เรื่องดินแดนและระนาบของการดำรงอยู่ได้อย่างไม่คาดคิด กดปุ่มความสามารถค้างใกล้ๆโทเทมขมุกขมัวหรือโทเทมคำสาปเพื่อให้พรมันและสร้างโทเทมพรขึ้นมา เสียงกระดิ่งเบาๆดังไปในระยะ 24 เมตร ผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะของโทเทมพรจะได้รับเอฟเฟกต์สถานะเร่งรีบ 2% หลังพ้นจากระยะโทเทมพรแล้วเอฟเฟกต์นี้จะมีผลต่อไปเป็นอีก 3 วินาทีนั่นเองครับ ก็คือมันก็น่าจะคล้ายๆโทเทมพรหรือว่ายังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราอยู่ในโทเทมพรใช่ไหมเราเนี่ยจะติดสถานะเร่งรีบ 2% ถ้าเราพ้นออกไปเนี่ยก็จะติดสถานะนี้อยู่คือ 2% อยู่นะ เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับผม และมาดูอันที่ 3 นะครับ นั่นก็คือสัมพันธ์อาทรนั่นเองครับผมก็จะอ่านตามในนี้เหมือนเดิม เขาว่าตัวตนของคุณเนี่ยสามารถจำลอง ร่างกายภาพให้ผู้ที่ตกอยู่ในอันตรายเห็นได้ เมื่อใดก็ตามที่ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บ พวกเขาจะเห็นออร่าของคุณ จากในระยะ 64 เมตร คุณจะรักษาผู้รอดชีวิตได้เร็วขึ้น 10% โห ถือว่าอันนี้เป็นเหมาะสำหรับสาย support เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเอาเพื่อนนะครับมาอยู่ในโทเทมบุญเนี่ย ก็ถือว่า combo กันได้เลย และตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้จุกได้นะครับ แต่จริงๆผมไม่ได้อัพไอ้นี่มา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผม ไม่ได้อัพ Die Hard มานะครับ เดี๋ยวเราเอาฮิวเองออกนะครับ แล้วเราจะปักโทเทมเนี้ยลงไปนะครับ แล้วหลังจากที่เรา stun ปุ๊บ เราจะ ลดรอยขีดข่วนของเรานะครับลง9วินะครับฆาตกรจะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับและมันจะไม่ได้ยินเสียงเราตลอดไปเมื่อเราเอาใจแกล่งมานั่นเอง <laughs> โอเคนะครับมาเดี๋ยวยังไงเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้จะมีตัวนี้ perk มันจะเกรียนยังไงนะครับจริงๆรูปแบบการเล่นของผู้เล่นก็น่าจะเหมือนกันทุกตัวนะไป โอเคมาเรามาอยู่ในด่านแล้วอันนี้เราเป็นตรอกแบ็คแฮมหรืออะไรสักอย่าง <laughs> เจอเพื่อนที่แบบโอ้เมาส์ไวมา โอเคพอดีละ เดี๋ยวผมลงไปชั้นใต้ดินเลยดีกว่า เอาวะ จูออนจูออน โทรทัศน์อยู่ไหนวะ มันวาร์ปนะเมื่อกี้ เฮ้ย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  มายังมายัง ยังใช่ไหม อ๋ออะไรเพื่อนอยู่ มันทำลายโทรทัศน์ได้ไหมไม่ได้วะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยได้ว่ะติดช่องนี้เอง <laughs> ลืมไปมันเป็นโทรทัศน์ผีสิงนะครับ ตอนนี้เพื่อนก็โดนอุ้มไปแล้วนะครับหนึ่งเครื่องก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย everything Tinkerbell เฮ้ยมีรูนด้วยเหรอ ไม่ธรรมดาว่ะฆาตกร เขามีรูนด้วยเนี่ย อะไรวะน่ะ แผ่นซีดีเทปเหรอ ตรงไหนอีกวะเพื่อน รอส่องกันแล้วเปล่าวะ เฮ้ยแถวนี้ว่ะ ไปนู่นเลยครับเพื่อนล่างไปบ้านเล็กอ่ะ ผมจะไปปั่นฝั่งโน้นแล้วกัน ตรงนั้นคืออะไรวะเดี๋ยวผมวิ่งไปดูให้นะ ตรงนี้เป็นโทรทัศน์อะไรวะเนี่ยทำไมมัน ขึ้นไฟสีขาวแบบนี้วะ ใส่วิดีโอ มันจะดับลงเหรอ อ๋อวิดีโอนี่มันจะแรนดอมขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า อ๋อมันใส่พรอยู่เรามาดูซิว่าพรเป็นทรงไหนอ๋อเป็นโทเทมพรนี่ เราจะ เฮ้ยเพื่อนมาบอ อยู่เร็วขึ้นแล้วไงต่อเราสายเนียนไว้ก่อน คุณแบ็กเกตคุณไปไม่นะคุณจูออน โอ้ไม่ no คุณจูออน no ไม่อันนี้มันเฟดหายตัวนะครับ No way คุณจูออน no way ไป นี่ไป การุณานี่ปล่อย นี่ปะเอ้า อุ้ย ชิบหายแล้ว บ้าบอฆาตกรข้ามมา ผมวิ่งยาวอ่ะเฮ้ย ไปเบยไปเบยวิ่งยาวเบย วิ่งยาวแล้วครับผม วิ่งที่นี่ทะลุหลังบ้านครับ ไล่ผมต่อ ไอ้ โอ้โหมันทางตันนี่ว่ะ เรียบร้อยฮะ <laughs> มาดูวิธีการอุ้มของน้องนะครับ แบบนี้เลยเหรอ ก็จะลอยๆแบบนี้นะครับ เสาอยู่โอ้โหเสาอยู่ใกล้ๆโอ้โอ้โอเค แล้ววิธีการพังก็แบบนี้นะครับเหมือนหักมือ ไม่มี Borrowed Time เพื่อนใจเย็น สามารถที่ได้อยู่เพราะว่าจุดเดพร เฟสหนึ่งอยู่ อ่ะหัวร้อนไปเดเฝ้าป่ะเฝ้าป่ะผีอะผีเฝ้านะครับ โอ้โห ชิบหายกูติด เดี๋ยว โอ้มันโอ้มันทางตันนี่ว่ะคุณผู้ชม โอ้ตายห่า เอ้าโดนแขวนแทนเหรอ แล้วเครื่องอ่ะผมว่ามันต้องมีสำรองเว้ยแต่เอาแรงแดงคืนเดี๋ยวเซิร์ฟหลัก เออมี Borrowed Time ว่ะ ไงต่อ ข้ามไหมข้ามไหม จุกแม่ง กระทืบไม้เรียบร้อย จากนั้นผมวิ่งฉีกมานี่เลย ฉีกเหมือนฉีกกระดาษ เออมันไม่มีไม้ว่ะโอ้โหตายห่าแล้วโมลิป่ะโมลิป่ะ สวยผมถือว่าได้ช็อตโมลิไปเลย นี่ครับเป็นการโมลิแบบนี้เลย นี่ แล้วน้องก็จะ jump scare เรานะครับ ก็ถือว่าผมทบให้จากคลิปที่แล้วเลยที่ผมไม่ได้ให้โมลี่คุณผู้ชม ดูนะครับ เพราะว่าผมเล่นฆาตกรอ่อนเกินไป แถมเล่น player แถมเล่นเป็นผู้เล่นก็อ่อนเกินไปเหมือนกัน ก็เป็นไงบ้างครับ กับการรีวิว perk จริงๆ perk มันก็งั้นๆนะ <laughs> มันไม่ใช่ฆาตกรที่แบบจะไอ้นี่นะครับ ก็ถือว่าทบโมลี่ให้เลยสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรต่อคุณผู้ชมนะครับ เพียงแค่เมนไว้ได้เลย แล้วผมจะพยายามปรับเนื้อหานะครับให้ เข้ากับคุณผู้ชมให้ได้มากที่สุด เพียงแค่คุณผู้ชมเมนนะครับ ถ้าใครที่อยากจะดูคลิปเป็นคนแรกนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเพียงแค่กดติดตามไว้นะครับ แล้วคลิปของผมจะเด้งขึ้นฟีดคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวตัวละครวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ โดยผมครับ Never Give Up.